จากสถานี BTS อโศกนะคะ คนเยอะทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเดิน Skywalk กันนะ มองลงไปนะคะ จาก BTS อโศกค่ะ ชมวิวกันบน BTS อโศกนะคะ เราเดินออกมาจาก BTS สถานีอโศก สีน้ำเงินนั้นก็คือ ทางจะลงไป MRT นะคะ บรรยากาศ ถนนอโศกมนตรี ถ่ายจากบน Skywalk นะคะ ชมวิวบน Skywalk นะคะ ตรงนี้สี่แยกอโศกค่ะ อันนี้ก็คือถนนอโศกมนตรีมุ่งไปถนนเพชรบุรีนู่นนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนสุขุมวิท อโศกมุ่งไปพร้อมพงษ์ค่ะ กรุงเทพนะคะ เดินเที่ยวกันไปบน Skywalk นะคะ สี่แยกอโศก ด้านซ้ายมือรถเพิ่งหลุดไฟแดงค่ะ จะสังเกตดูถ้าเพิ่งหลุดไฟแดงนะ มอเตอร์ไซค์จะนำหน้าเลย แบบนี้ค่ะ ฝั่งนู้นรออยู่ ถนนเส้นนี้มุ่งไปคลองเตยนะคะ ตรงนี้เราอยู่ที่สี่แยกอโศกค่ะ ตรงนี้รถติดอยู่ จะเห็นพี่มอไซค์เขาจะดูด้านหน้าตลอดเลยนะคะ จะซิกแซกซิกแซกมาแล้วเวลาพอปล่อยปุ๊บนะ มอไซค์จะแบบ ไปก่อนเลย รถไฟเขียวแล้วนะคะ ดูบรรยากาศกันนะคะ สี่แยกอโศกค่ะ เลนขวานี่เลี้ยวเข้าสุขุมวิทนะคะ ถ้าตรงไปก็เลี้ยวเข้าอโศก ตรงไปเข้าอโศกนะคะ ไปถนนเพชรบุรีได้ บรรยากาศดีๆเนาะ เรากลับมาที่ Skywalk เราค่ะ เดินจาก BTS มาถึง Exchange Tower แล้วนะคะ เนื่องจากเป็นสี่แยกค่ะ ก็จะติดไฟแดงกัน ตรงสี่แยกนะคะ เราเดินจาก BTS มาสุด Skywalk แล้วนะคะ ก็จะเข้า Interchange นะคะ สวัสดีเพื่อนๆไปที่ บรรยากาศตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจาก BTS อโศก เรามาถึง Exchange Tower แล้ว นะคะ สวัสดีนะคะ